สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนริศรา วิโทจิตร นักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยสวนดุสิต โดยดิฉันได้ฝึกประสบการณ์การสอนในโรงเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม โดยสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านการจัดทำสื่อการสอน ประกอบไปด้วย 1. การพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์ 2. สีคู่ตรงข้าม 3. วรรณสี 4. การจัดองค์ประกอบของภาพ 5. ทัศนธาตุ 6. รูปร่างรูปทรง 7. แสงเงา 8. ความสมดุล 9. การตัดและการปะติด 10. เส้นในงานทัศนศิลป์ และด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 1 ภาคเรียน โดยจัดทำแผนการเรียนรู้เป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1 แผนต่อ 1 ชั้นเรียนค่ะ ต่อไปดิฉันจะนำเสนอการจัดการสอนในชั้นเรียน เชิญไปชมภาพนำเสนอการจัดทำการสอนในชั้นเรียนของดิฉันได้เลยค่ะ เชิญรับชมค่ะ
ค่ะ การสอนในรายวิชาศิลปศึกษา ดิฉันยกตัวอย่างการสอนในชั้นเรียนมา1ชั้นเรียน โดยตัวอย่างนี้ เป็นชั้นเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม ซึ่งดิฉันได้จัดทำการสอนในเรื่องของงานปั้น ซึ่งดิฉันจัดทำสื่อการสอนเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในงานปั้น และวิธีทำการปั้นต่างๆให้เป็นรูปทรง ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ สัตว์ ต่างๆนะคะ และนำเสนอตัวอย่างงานปั้นของจริงให้นักเรียนได้เรียนรู้ และขั้นสรุปนะคะ ดิฉันได้เลือกนักเรียนออกมานำเสนอเพื่อทบทวนความรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอโรงเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม เชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่เลขที่ 139 ซอยจรัญสนิทวงศ์ 72 แขวงบางพลัด เขตบางพลัด จังหวัดกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1 ไร่ 2 งาน บนเนื้อที่ของวัดอาวุธวิกสิตาราม โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาคือ นางสาวปรินดา เอี่ยมกมล บุคลากรโรงเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม ประกอบไปด้วย 1. ผู้บริหาร 2. ครู 3. พนักงานธุรการ 4. พี่เลี้ยง 5. พนักงานสถานที่ 6. พนักงานขับรถยนต์ จำนวนนักเรียนของโรงเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้น 115 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ สถานศึกษามุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมนำสู่ทักษะชีวิต โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีคุณธรรม รักความเป็นไทย ใส่ใจท้องถิ่น เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม 1. ด้านงานวิชาการ ประชุมตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการอาเซียนศึกษา และนโยบายของกทม ได้แก่ การพัฒนาหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้จัดการเรียนรู้ กิจกรรมซ่อมเสริมและแก้ปัญหาการอ่าน ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จัดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้องสมุดให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน ได้แก่ หยุดทุกงานอ่านทุกคน หรือเล่มนี้ฉันโปรด หมอภาษา ค่ายภาษาไทย ภาษาน่ารู้ การนิเทศและการกำกับติดตาม นิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และนำผลไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 2. ด้านงานงบประมาณ การบริหารงานงบประมาณมีความโปร่งใส ใช้ตามวัตถุประสงค์ 3. ด้านงานบุคคล ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร มอบหมายงานที่สอดคล้องกับความสามารถ ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างขวัญกำลังใจ 4. การบริหารงานทั่วไป คือ พัฒนาอาคารสถานที่ คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมสัมพันธ์กับชุมชน การประกันและพัฒนาคุณภาพภายใน มีระบบประกันคุณภาพภายใน มีการตรวจสอบ ทบทวนและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
ดิฉันขอจบการนำเสนอ การแนะนำตัว และการแนะนำโรงเรียนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ